มาครับวันนี้เราจะมาแนะนำสูบลมไฟฟ้าแบรนด์ Cycplus อันนี้แบรนด์จากไต้หวันนะครับก็เป็นปั๊มลมที่ ใช้งานสะดวกใช้งานง่ายมากๆเดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้งานตัวนี้กันนะครับสำหรับผู้หญิงที่สูบลมมือสูบมือไม่เป็นสูบจักรยานลำบากอะไรเงี้ยตัวนี้ใช้งานง่ายมากๆสำหรับวิธีการใช้งานสูบลมไฟฟ้าตัว air pump เจ้า Cycplus ตัวนี้นะครับก็เบื้องต้นก็ต้องกดเปิดตรงกลางก่อนกดค้างไว้นะครับแล้วก็มีโหมดการใช้งานอยู่ประมาณ4โหมดนะครับจะเป็นจักรยาน มอเตอร์ไซค์นะครับรถยนต์แล้วก็บาสเกตบอลนะครับในชุดอุปกรณ์มันก็จะมีหัวสำหรับเติมตาม4โหมดที่ให้มานะครับสำหรับวันนี้เราจะมาปั๊มลมจักรยานกันเราก็ เลือกปั๊มที่จักรยานแล้วก็ เลือก PSI โดยการ กดขึ้นไป ที่ แรงดัน 80 นะครับผมเลือกที่แรงดัน 80 เราจะรู้ได้ยังไงว่าจักรยานคันไหนใช้แรงดันลม PSI เท่าไหร่เบื้องต้นตางยางเนี่ยครับมันจะมีเลข PSI บอกนะครับมันจะเขียนว่า max สุดอยู่ที่ ส่วนใหญ่จะอยู่ประมาณ110 PSI นะครับเป็นค่าแรงดันลมยางที่เหมาะสมนะครับไม่เกินไปมากกว่านี้นะครับ max หลักๆอยู่ประมาณสัก100 safe safe นะครับผมเบื้องต้นหลังจากเรารู้แล้วว่าเราจะปั๊มลมประมาณที่80 พอเราก็ทำการ ถอดจุ๊บเล็กนี่เลยแล้วก็ใส่อะแดปเตอร์ มันจะมีอะแดปเตอร์สำหรับเสือหมอบนะครับใส่ได้ทั้งมอเตอร์ไซค์แล้วก็เสือหมอบอันนี้ เนื่องจากมันเป็นจุ๊บเล็ก เราก็จะใส่อะแดปเตอร์จุ๊บเล็กลงไปนะครับแล้วเราก็ ทำการใส่ลงไปที่ยางในของเรานะครับแบบนี้ ตอนนี้ลมแบนมากนะครับนี่แบนมากเลยกดก็ยุบเลย นะครับเราก็ กดเปิด เลือกโหมด นะครับ ตั้งค่าไปที่ 80 แบบนี้ แป๊บนึงนะครับ 80 PSI นะครับแล้วกดตรงกลางได้เลย จะเห็นว่า ลมเข้า เร็วมาก ครับแล้วก็มีเสียง เล็กน้อย นะครับ อันนี้นะครับเมื่อเราจะเห็นได้ว่าเมื่อแรงดันลมถึง 80 ที่เราตั้งค่าไว้เครื่องจะหยุดอัตโนมัติทันทีนะครับความร้อนก็จะไม่สะสมนะครับผมสัมผัสจากตัววัสดุอลูมิเนียมตัวนี้นะครับ ไม่ร้อนเลยนะครับก็เป็นสูบที่ใช้งานง่ายนะครับผู้หญิงสามารถใช้งานได้น้ำหนักเบาด้วยใช้งานสะดวกนะครับตัวนี้ มีวางจำหน่ายแล้วนะครับสามารถหาซื้อได้ตามร้านจักรยานชั้นนำทั่วไปครับผม